สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจ๋าจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ เราจะมาประดิษฐ์ผีเสื้อแสนสวยกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปดูอุปกรณ์พร้อมๆกันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้นะคะ 1. กระดาษสีรูปปีกผีเสื้อ 2. ช้อนค่ะ 3. กระดาษรูปวงกลม และ 4. กาวค่ะ อุปกรณ์ของเราก็ครบแล้วนะคะ เรามาเริ่มประดิษฐ์ผีเสื้อกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราจะนำปีกผีเสื้อและช้อนมาติดกันค่ะ โดยเราจะวางช้อนไว้ตรงกลาง จะนำช้อนนี้มาเป็นตัวของผีเสื้อนะคะ และเราจะนำกาวค่ะ แปะลงตรงช้อนนะคะ นำกาวทาลงบนช้อนค่ะ เมื่อทากาวเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำช้อนแปะลงตรงกลาง เป็นตัวของผีเสื้อค่ะ เด็กๆแปะตามเลยค่ะ เมื่อเราแปะกาวเสร็จแล้วก็จะได้แบบนี้นะคะ และจะมีสติกเกอร์นะคะ รูปวงกลม วงเล็ก และวงใหญ่ เราจะแกะนะคะ วงใหญ่นะคะ มาติดข้างบน แบบนี้ค่ะ แกะแล้วนะคะนำมาติดด้านบนค่ะ เป็นลายของผีเสื้อนะคะ ติดลงไปเลยค่ะ และสติกเกอร์วงกลมนะคะ เราจะติดข้างล่างค่ะ แบบนี้เลยค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ผีเสื้อแสนสวยของเรา เห็นไหมคะ ผีเสื้อของคุณครู เด็กๆ เมื่อทำเสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายผลงานของตัวเอง มาอวดคุณครูและเพื่อนๆในกลุ่มไลน์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูสวัสดีค่ะ